หนึ่ง plungjai พาไทยพ้นวิกฤต
ถ้าเราเข้าไปอย่างที่บ้านเราใช่ไหมครับผมหรือว่าเราสับคัทเอาท์แล้วแต่เราไม่รู้ว่ามีกระแสไฟรั่วจากจุดอื่นมาไหมมันอาจจะถึงชีวิตกับเราได้เหมือนกัน
มันไม่ใช่ไม้วิเศษ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามมันก็ช่วยชีวิตคนได้
คริสเตียนเราก็จะมีแรงจูงใจ เพราะว่าพระเยซูสอนว่าให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง
ถ้าเขาต้องการที่จะเดินลุยน้ำจริงๆเนี่ยมีกระแสไฟฟ้ารั่วเนี่ยเขาก็อาจจะพึ่งพาเราได้ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับที่เอาไว้ ตรวจเช็คไม้ตรวจเช็คไฟรั่วนะครับ
ก็อยากขอบคุณจิตอาสาที่สร้างไม้ตรวจไฟฟ้าให้กับผู้ประสบภัย น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแก้ไขปัญหาครั้งนี้ไปพร้อมกับรัฐบาลค่ะ
ก็ด้วยความรู้ที่ผมได้เรียนมาแล้วก็อยากช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมอะไรเงี้ยครับก็เลย แบบอยากเป็นจิตอาสาด้วยชอบทำกิจกรรมด้วยเราก็เลยอยากมาทำไม้เช็คไฟรั่วครั้งนี้ครับ
ช่วงภาวะน้ำท่วมเนี่ย เราก็ได้ข่าวที่ไม่ดีก็คือมีผู้เสียชีวิต เนื่องจากถูกไฟฟ้าดูด นะข่าวเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เราอยู่เฉยๆไม่ได้ ที่มา ของไม้เนี่ยนะครับ เราคิดเครื่องมือที่จะช่วย คือไม้ตรวจสอบกระแสไฟฟ้ารั่วของเราเนี่ย ไม้วัดของเราเนี่ยทำง่าย นะใครๆก็ทำได้ นะครับ แล้วท้ายที่สุดเราทดสอบทุกอันนะครับ นะทดสอบทุกอันว่ามันใช้ได้นะก็จะเป็นประโยชน์มาก สามารถที่จะช่วยชีวิต ของผู้นั้นได้ครับ
และนี่คืออีกหนึ่ง plungjai ที่จะพาประเทศไทยให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ ขอบคุณสำหรับทุก plungjai ที่ให้ผู้ประสบภัย